สวัสดีครับทุกคนคิดถึงกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าคิดถึงผมก็มีคิดถึงได้นะ แล้วก็ผมขอบคุณทุกคนที่ donate จากคลิปที่แล้วมากเลยนะครับผม ที่ผมเนี่ยขอ donate จากทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะฮะที่ donate มาให้ หรือว่าคนที่ดูคลิปของผมจะจบก็เหมือนกันนะฮะขอบคุณเหมือนกันจากใจจริงๆ ช่วงนี้เนี่ยที่เห็นผมลงคลิปช้าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะผมไปซุ่มทำเพจแปลมังงะมาครับ <laughs> อันนี้เป็นเพจผมเองนะ ชื่อเพจก็คือนักแปลตัวน้อย ผมก็เลยอยากจะขอแรงจากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามให้ผมทีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครว่างๆอยู่ตอนนี้อะนะมือว่างๆแบบกำลังว่างๆเลยไม่มีอะไรทำอะนะ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะฮะ ส่วนคลิปนี้ใครอยาก donate ผมก็เหมือนเคยฮะ แปะไว้ตรงนี้นะฮะ donate ส่วนใครไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ กดติดตามเพจให้ผมก็พอแล้วช่วยกันนะ ผมจะได้ลงมังงะหาตังค์นิดๆหน่อยๆก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะฮะ แล้วก็คืนนี้คือวันที่พฤหัสวันที่สิบแปดนะฮะ ก็เรื่องนี้ก็มีตอนใหม่มานะฮะ ตอนที่สิบสี่ ก็น่าจะได้ดูกันพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าเกิดว่าผมไม่บิดหรือว่าทำอะไรสักอย่างอะนะ เอาเถอะมา เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยฮะ ใช้เวลามาเยอะแล้วเนอะ ไปกันเลย จะว่าไปแล้ว คิวข่าวสารเหมือนจะได้ข่าวลือเกี่ยวกับเด็กๆมาด้วยนะครับ เมื่อวานตอนอยู่ลานฝึก ผมตั้งใจจะบอกแต่ว่าดันลืมไปเฉยเลย หืม ข่าวลืออะไรกันละนั่นเนี่ย ซอนรังดูเหมือนว่าจะโดดเด่นในโคโลนีมากครับ จะได้รับฉายาว่าสายฟ้าสีทองเลยนะครับน่ะ สายฟ้าสีทองอย่างนั้นเหรอ รู้สึกเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ ยังไงก็เถอะแข็งแรงกันก็ดีแล้วเลย อืม ก็จริงนะครับ เมืองนั้นถ้าเกิดว่าแข็งแกร่งพอ จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วราดันล่ะ ตั้งแต่บอกว่าจะไปฝึกงานที่รักซัส ก็หายเงียบไปเลยนี่ ก็มีข้อมูลอยู่นะครับ แต่ผมกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับ อืม อย่างนั้นเหรอ ว่าแต่นะอีวาน นายไม่ได้ยุ่งอยู่หรือไง เออโอ้โอ้ครับอะไรนะ ว่าทำไมจู่ๆมาจ้องกันแบบนั้นล่ะครับเนี่ย งานที่สั่งเอาไว้ผมก็ทำเสร็จหมดแล้วนะ ต้องเตรียมล่วงหน้าหน่อยสิกว่าจะเดินทางไปถึงหอคอยเวทเนี่ย ก็น่าจะใช้เวลาราวหนึ่งเดือนเลยนะ เออเอ๋เออเอ๋หอคอยเวทเหรอครับ ผมเพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องนี้ตอนนี้นี่แหละ อ๋ออ๋อฉันยังไม่ได้บอกเหรอเนี่ย เฮ้ยชินแล้วล่ะครับ แต่ว่าตั้งเดือนหนึ่งเลยเหรอครับเนี่ย หอคอยเขียว เดินทางแค่สัปดาห์เดียวเองนี่นะ ก็เพราะว่าเราจะไปหอคอยสีครามยังไงเล่า เออเออ ที่นั่นอยู่ใกล้เมืองแห่งเขาวงกตพอดี ไกลพอสมควรเลยล่ะครับนั่นเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย แค่คิดว่าต้องใช้ชีวิตบนรถม้าก็เหนื่อยจะตายแล้ว แต่ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าของที่จะคอยสนับสนุนมานาของเราอยู่ที่นั่นเนี่ยนะ เมืองแห่งเขาวงกตสินะ ชวนให้คิดถึงจริงๆ ตอนเล่นเกมฉันก็ฟาร์มที่นั่นหนักอยู่เหมือนกันนะ เขาวงกตใจกลางเมืองนั้น คือหนึ่งในแผนที่เก็บเลเวลหลักของไซคิเดเลีย ยิ่งเลเวลสูงมาเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ไอเทมดีขึ้นเท่านั้นเนี่ย ผู้เล่นนับไม่ถ้วนเข้าออกเขาวงกตอยู่ตลอด แต่ก็ไม่มีใครเคยไปถึงจุดสิ้นสุดของมันได้เลยสักคนเนี่ย นี่ฉันลองใช้สูตรโกงทะลุไปถึงชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะไอ้บริษัทผู้สร้างเกมนี่มันบ้าไปแล้วมั้งทำไมฉันเหมือนยังวนอยู่ที่เดิมเนี่ย เอ๊ะถ้าเกิดว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุด จะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันวะ เอาเวลาไปนั่งดูหนัง เอ วี จะดีกว่านะเว้ย <laughs> แล้วชั้นร้อยห้าสิบมันจะมีไอเทมเทพอะไรอยู่กันแน่ละเนี่ย เหมือนในเกมไม่มีผิด เราสามารถหา relic หรือว่า artifact ได้จากเขาวงกตไร้ปลายทางแห่งนี้ ผู้ประเมินเวทมนต์ที่ได้รับการรับรอง จะกลายเป็นอาชีพที่รุ่งเรือง และสามารถมีชีวิตที่มั่งคั่งได้ รีเน่เองก็บอกว่าจะสอบเป็นผู้ประเมินเร็วๆนี้เนี่ยนะ ด้วยพรสวรรค์ของยายหนูนั่นคงจะผ่านฉลุยแน่นอนเนี่ย แต่ว่าของรางวัลที่เราให้รินเน่ไป มันเล็กน้อยเกินไปหรือเปล่ากันนะ ก็แค่ของที่ช่วยให้การประเมินอุปกรณ์ได้เท่านั้นเอง โอ้ย ถ้าเกิดว่ายังไม่พอ สงสัยเราคงจะต้องสนับสนุนอะไรเพิ่มสักหน่อยแล้ว เมืองแห่งเขาวงกตลาทาเนีย เมืองที่ไม่อยู่ภายใต้การปกครองของผู้ใด เมืองของนักสำรวจ และเหล่ากิว ทหารรับจ้าง เลยร้านค้ามากมาย ลงไปทางทิศใต้ จะมีร้านประเมินเวทลึกลับอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่า Murder ที่แห่งนี้มีชื่อเสียงแบบลับๆ ด้วยบริการเฉพาะตัว ลูกค้าส่วนใหญ่ เป็นขุนนางและนักสำรวจ rank A แกประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านลอร์ด โอ้อืม แม้แต่ท่านลอร์ดแห่งลาทาเนียก็ยังมาใช้บริการ เป็นอุปกรณ์ที่สร้างเปลวไฟด้วยมานาสินะคะ ขอบใจมากนะ ไหนฉันดูมันหน่อยสิ โอ้โห เป็น relic ที่สามารถสลักเวทลงไปได้ด้วยสินั้นเนี่ย แล้วความสามารถคืออะไรกันล่ะ แค่ใส่มานาเพียงหยิบมือ ก็จะคงไฟเอาไว้ได้หนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆ สุดยอดมาก ฉันติดหนี้บุญคุณเธออยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเลยค่ะ อืม อ๋ออ๋อ ชิ้นนี้ก็น่าจะสลักเวทได้เหมือนกันเนะ สาเหตุที่ร้านเล็กๆในมุมลับของเมืองโด่งดังก็เพราะการสลักเวทนั่นเอง เป็นของขวัญจากจันทราผู้ยิ่งใหญ่ ให้ฉันกลายเป็นผู้ประเมินอย่างนั้นเหรอ แรกๆก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าตัวตนของท่านผู้นั้นคือสหายของพาราออนเป็นบุคคลจากยุคแห่งเทพนอกรีตที่ถูกลืมเลือน ฉันรู้ดีว่าเรื่องทั้งหมดก็เพื่อจัดการกับมัจจุราช จงไปยังเมืองเขาวงกตลาธาเนีย แล้วกลายเป็นผู้ประเมินเวทซะ แต่ว่าคำสั่งรอบนี้ฉันไม่อาจจะโยงเข้ากับภารกิจเดิมได้เลย การกำจัดพวกมัจจุราชเกี่ยวอะไรกับการเป็นผู้ประเมินกันเนะ แต่พอได้เห็นของขวัญฉันก็เข้าใจทั้งหมดได้ในทันที เนตรผู้สะกดรอยสามารถตรวจจับวัตถุที่มีมานาต่ำกว่าระดับหนึ่งได้อย่างรวดเร็วและช่วยในการประเมิน ไม่ นี่มันแตกต่างจากสิ่งที่ฉันรู้จัก ตัวตนที่แท้จริงของมันไม่มีแม้แต่ในห้องสมุดนิรันดร์ด้วยซ้ำ พอปลดผนึกออกการสลักเวทก็ปรากฏขึ้น เพื่อที่จะได้มีพลังต่อต้านพวกมัจจุราช ฉันจะต้องทำให้สิ่งนี้เบ่งบานใช่ไหมเนี่ย นี่คือความสามารถและเป็นวิธีการถวายเครื่องบูชาไปในตัวด้วย ต้องใช้เครื่องบูชาอีกสองร้อยห้าสิบสองชิ้นเพื่อให้มันเบ่งบานสมบูรณ์ มันจะดูดบางสิ่งไปเพื่อแลกกับการเพิ่มค่าสถานะของรีลิก เพราะว่าดวงตากำลังเปลี่ยนไปจากรากฐานของมันเอง มันจะตอบสนองเฉพาะรีลิกระดับสูงบางชิ้นเท่านั้น หากไม่ใช่แล้วก็พลังที่สะสมเอาไว้ก็จะสลายหายไป ดังนั้นการประเมินรีลิกทุกชิ้นอย่างแม่นยำและคัดเลือกเครื่องบูชาชั้นสูงที่สลักเวทมนต์ลงไป เป็นงานของคนที่เกิดมาพร้อมห้องสมุดนิรันดร์ เป็นงานที่มีเพียงฉันเท่านั้นที่ทำได้ ทั้งหมดก็เพื่อฆ่าหมาป่าทมิฬ และทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามเจตจำนงของจันทราผู้ยิ่งใหญ่ สามสัปดาห์ต่อมาหอคอยสีคราม นี่ตอนนี้ท่านผู้นำหอคอยไม่อยู่ บอกธุระมาให้จบแล้วก็กลับไปด้วยนะคะ เพเนียไครชินเนอร์รองผู้นำหอคอยสีน้ำเงินจอมเวทขั้นที่หก พอดีว่าฉันยุ่งอยู่รีบพูดมาให้จบเถอะนะคะ เออเอยใบหน้าคุ้นๆที่ฉันเคยเห็นในเนื้อเรื่องหลักเพราะว่ายังเป็นช่วงก่อนเนื้อเรื่องต้นฉบับเธอก็เลยยังเป็นแค่รองผู้นำหอคอยสินะ ในเกมไซคิเดเลียเธอขึ้นถึงขั้นที่แปดตั้งแต่ช่วงอายุยี่สิบต้นๆเป็นอัจฉริยะไร้เทียมทานที่ได้เป็นเจ้าหอคอยในภายหลัง หอคอยเวทนั้นนอกจากพลังการลบแล้วยังผลิตสิ่งของจะเป็นหลายอย่างแบบผูกขาด สถานะจึงเทียบเท่าขุนนางเลยทีเดียว อำนาจของรองผู้นำหอคอยที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาควรจะพุ่งสูงทะลุฟ้าอยู่แล้วเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ มันก็ยังแบบว่า ผมคือเขาพาลาทิโอครับ อย่างที่กล่าวไป ก่อนหน้านั้นผมมาเพราะเรื่องบทกวีเท่านั้นนะครับ ไอ้เอกสารพวกนี้ก็ต้องรีบทำไอ้นี่ก็ต้องรีบทำแล้วยังไงต่อคะ ผมสามารถกำจัดรอยแยกได้ครับ หืม รอยแยกคือช่องว่างที่เกิดขึ้นในบริเวณที่มีการใช้เวทมนต์จำนวนมาก และมันจะเชื่อมกับมิติลึกลับ เป็นต้นเหตุของปรากฏการณ์ผิดปกติ และสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ด้วยพรสวรรค์กระจอกแบบนั้น จะทำอะไรได้กันเชียว ไปไปไปพอพอพอออกไปได้แล้วเนี่ย มมันต้องไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า เออเดี๋ยวสิ คือ อยากกำจัดรอยแยกแล้วสมบัติไปสินะ อ๋อ จะบอกว่ากำจัดมันได้ ว่างั้นเถอะ อย่าพูดให้ขำหน่อยเลยนะ รู้ไหมว่าคนที่พูดแบบนายเนี่ย มีมากันกี่คนแล้วเลย เออเอ๋ผมพูดจริงนะ แค่คุณพาผมไปที่รอยแยกนั่น เดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นเองฮะ แค่เชื่อแค่นี้มันจะยากเย็นตรงไหน แต่ก็นะ เธอเป็นคนแบบนี้นี่ล่ะ นี่นายเนี่ย พอมีข่าวเริ่มแพร่ว่านายได้เป็นเขา เพราะพวกขยะพวกนั้นตายไปเพราะโชคช่วย จะเข้าใจนะ ว่านายเนี่ยต้องการหมัดเด็ดเพื่อพลิกกระแสสังคมเนี่ย แต่คิดจะมาทำตัวกลางที่หอคอยเวท คงไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะเอยเพราะว่าเราใช้ชีวิตเงียบไปหน่อยหรือเปล่ากันนะเลยมีข่าวลือแบบนี้แพร่ออกมาเนี่ย ถึงจะน่าตกใจก็เถอะ แต่มันก็จริงนี่นะ โอ้โอ้โถอะไรกันเนี่ย นึกว่าเป็นพวกบ้างานซะอีก แต่กลับรู้ข่าวสารภายนอกอย่างดีเลยนี่หว่า แต่ว่านะ แบบนี้มันจะน่ากลัวเกินไปป่ะ เอาซะไม่กล้าพูดต่อเลยเว้ย เฮ้ย เออเออ นี่แค่ใช้มานาก็ขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเธอโมโหขึ้นมาแล้วก็คงจะหักตัวผมไปครึ่งท่อนได้เลยมั้งครับเนี่ย เฮ้ย อย่าพูดดัง แต่ว่าฉันเองก็จนตรอกเหมือนกันนะนะ ถ้าเกิดว่าตัวผมเนี่ยกำจัดรอยแยกไม่ได้ ผมจะยอมยกทรัพย์สินทั้งหมดให้คุณเอง ยังจะพูดเพ้อเจ้ออยู่อีก กลับบ้านไปนอนไป ถ้าเกิดว่าต้องการจะให้ผมสาบานด้วยเลยก็ได้นะ แลกกับขอเวลาเธอสี่ชั่วโมง ข้อเสนอนี้ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ อ่า รอยแยกอยู่ข้างในนี้ ตามที่รับปากเอาไว้ ถ้าเกิดว่านายล้มเหลวทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเขาจะเป็นของฉัน ถึงอย่างนั้นมันคงจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะ นึกว่าชายคนนี้จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังตระกูลเขา หรือไม่ก็พวกโชคดีที่ได้ตำแหน่งมาซะอีกนะ แต่ดูจากที่มาที่นี่แบบนี้คงน่าจะเป็นข้อหลังมากกว่าแล้วนะ
<laughs> ถึงภาพลักษณ์จะดูเหนือมนุษย์ก็เถอะ แต่พรสวรรค์มันก็แค่จอมเวทปลายแถวของขั้นที่สอง แถมหลุมมานากับความคล่องตัวเองก็ถือว่าน้อยมาก ความสามารถแค่นี้จะไปทำอะไรได้ น่าสมเพชกระจอกจริงๆ
ความจริงแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องรีบปิดรอยแยกเลย เพราะว่าอีกสามเดือนมันก็จะคายรีลิกออกมา แล้วสลายไปเองตามธรรมชาติ เพราะแบบนั้นงานวิจัยเกี่ยวกับมันก็เลยหยุดลง และก็ยังไม่มีจอมเวทคนไหนปิดรอยแยกได้เลยสักคน แต่ว่ารอยแยกของหอคอยสีครามนี่ สร้างปัญหามานานเกินสองปีแล้ว
นี่ ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ออกไปเถอะ
อืม
ใช้มือเป็นตัวกลาง แทนคาถาอย่างนั้นเหรอ นั่นคือวิธีดั้งเดิมที่อยู่แต่ในตำราเวทมนต์โบราณ เป็นวิธีที่ถูกมองเป็นเพียงตำนานเล่าขานด้วยซ้ำ เฮ้ย เหลือจะเชื่อ หยุดเลียนแบบอะไรประหลาดประหลาดแล้วก็ออกปะ โอ้ฮะ ร่างกายมันขยับไม่ได้เลย ไม่สิ ทุกอย่างหยุดนิ่งไปหมดเลย เออฮะ นั่นมัน เออเอ๊ะ อะไรเนี่ย เนตรผู้สะกดรอยทำงานโดยสัญชาตญาณเลยเหรอ เออฮะ สิ่งที่ไม่อาจจะเข้าใจได้ แต่กลับมองทะลุถึงแก่นแท้ของมัน อ่า นี่มันช่างง่ายเหลือเกิน สิ่งนี้เนี่ย อย่าแม้แต่จะคิดจะถูก
อย่าแม้แต่คิดอย่าไปคิดถึงมัน
อยู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นออกไปเอาไว้แล้วสิ่งที่จะถูกเข้าใจราวกับจอบพิษแห่งความพังพินาศที่ถูกกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
อยู่สิ่งใดสิ่งใด นั้นออกไปเอาไว้แล้วไว้ตรงนี้ เจ้าต้องปิดปากเอาไว้ตลอดกาล
เอออ๋อเข้าใจแล้ว
อืม รอยแยกปิดลงแล้วล่ะ
เออเอ๊ะ
สำหรับเราแค่นี้ก็เรื่องขี้ปะติ๋วแค่ใช้ไอเทมพิเศษกับวิธีเฉพาะทางก็พอ นี่รีลิกที่รอยแยกคายออกมาเนี่ยฉันขอรับไปเองนะ เราใช้เวทหลอกตาเอาไว้เพราะว่ายังจะต้องใช้มันอีกหลายครั้งเลย จะหลอกได้สำเร็จไหมนะ
ค่ะเออค่ะจะฉันจะไม่ปริปากอะไรทั้งนั้นค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรกันเนี่ยสีหน้านั่นแปลว่าไม่หลงกลสินะอืมถ้าอย่างนั้นก็ดีไป แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้อง
เออเออค่ะค่ะค่ะฉันจะฉันจะไม่พูดอะไรออกไปแน่นอนค่ะจะไม่พูดอะไรกับใครทั้งนั้นด้วยค่ะฉันเนี่ยเป็นคนปากหนักมากนะคะ ฉันพูดจริงๆนะคะ
เอ๋อะไรวะอยู่ๆก็ตื่นตูมขนาดนี้ทำไมกันวะ นี่อีวานกลับกันเถอะโอ้โอ้
เดเดี๋ยวก่อนค่ะ เออนี่ค่ะนี่คือ potion ฟื้นฟูมานาที่ฉันทำเองเนี่ย ได้โปรดรับเอาไว้เถอะนะคะ
โพชั่นมานาทำมือของรองผู้นำหอคอยเหรอ โอ้แถมยังเป็นระดับสูงสุดอีกด้วยไม่ใช่หรือไง
จะจะชอบไหมคะ
แค่สองขวดก็ราคาเท่าบ้านพักตากอากาศหลังหนึ่งเลยนี่ ตอนรู้ราคาก็แทบช็อกเลย แค่ปิดรอยแยกให้ต้องขอบคุณขนาดนี้เชียวหรือไง
เออเออเรื่องนั้นคือคือคือว่าเป็นสิ่งที่ท่านเขาสั่งให้ฉันนำมามอบให้ค่ะ และฉันจะไม่ปริปากบอกใครแน่นอนค่ะ อ๋ออ๋อจริงสิคำสาบานแห่งเวท ให้ฉันใช้เวทศาสตร์สาบานด้วยเลยไหมคะ
เฮ้เรื่องแค่นี้เองนะ จะต้องถึงขั้นนั้นเลยหรือไง เออเดี๋ยวก่อน เธอเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่ากันวะ เออเอ๋เฮ้
เห็นไหมคะ ฉันเป็นคนรักษาสัญญานะ
เออเออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ดูท่าจะไม่เข้าใจที่พูดเลยสินะ และด้วยคำสาบานลึกลับนั่นเอง ที่หอคอยสีครามแห่งนั้น เราจึงได้โพชั่นห้าขวด พร้อมด้วย relic ที่ต้องการมา เออนั่นคือสมบัติที่ได้จากรอยแยกใช่ไหมนะครับ กว่าจะได้มาก็ลำบากไม่น้อย แต่ว่ารูปลักษณ์ดูเรียบกว่าที่คิดนะครับเนี่ย ประสิทธิภาพดีไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับฉันเนี่ยมันคือของที่จำเป็นแน่นอน ดีแล้วที่ได้สลักเวทของผู้ไม่บริสุทธิ์มาครอบครองโดยปลอดภัยแล้วนะ อัญมณีที่ฝังอยู่ในกำไล สามารถดูดซับมานาจากอากาศและกักเก็บเอาไว้ใช้ได้นะ ทำงานได้ดีทีเดียว แม้ความจุจะไม่มาก แต่ก็เกินพอเมื่อเทียบกับมานาโฮของเรา อืม โอ้ยไอ้ร่างกายนี้มีมานาน้อยกว่าไอเทมเสริมซะอีกอะไม่สิเป้าหมายของเราคือการวิจัยเวทไม่ใช่การต่อสู้สักหน่อยนี่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ อืมอืมโห ว่าแต่นะ เพเนียเข้าใจผิดเรื่องอะไรกันแน่นะ อยู่ๆก็ทำตัวสุภาพเกินเหตุเฉยเลย
เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ นะคะ นะคะ
นี่เข้าใจเอาไว้ก่อนนะ ว่าฉันเนี่ยเป็นแค่จอมเวทขั้นที่สองนะ
เออเออทราบค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าท่านน่ะคือจอมเวทขั้นที่สองจริงๆค่ะ
เฮ้อะไรวะ เหมือนประชดเลยฮะ ปฏิกิริยาเหมือนตอนคันเลียไม่มีผิดเลย รู้สึกขัดใจแปลกๆฮะ แต่ยังไงก็เถอะคงไม่ได้เจอกันอีกอยู่ดี ช่างเถอะไม่สำคัญหรอก โอ้ย อากาศดีจริงๆครับ สงบสุขดีจริงๆ ดยุคอัลเทีย
ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ เชิญพักผ่อนตามสบายได้เลยค่ะ เลดี้เซโนเนีย ค่ะ ท่านอัลเทียเองก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เหนือสิ่งอื่นใด ฉันดีใจที่ได้พบท่านอีกครั้งนะคะ พวกเราไม่จำเป็นจะต้องวัดกันด้วยฐานะหรือว่าอำนาจ คุยกันแบบสบายๆก็ได้นะคะ สายตาอันเฉียบคมของท่านเขาพลาทิโอช่างน่าทึ่งจริงๆ
ลองไปพบกับท่านดยุคอัลเทียดู ก็น่าจะดีนะครับ
พอได้ยินแบบนั้น เราก็เริ่มเข้าใจเจตนาแฝงอยู่ทันที เราแลกเปลี่ยนเรื่องราวกัน ทำให้รู้ว่าเราทั้งคู่ต่างก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของพลาทิโอ พันธมิตรที่ก่อตั้งขึ้นภายใต้คำสั่งของเขาพาลาทิโอโดยไม่สนเหตุผลใดๆ เพราะว่าภายใต้ผู้นำที่ยิ่งใหญ่เช่นนั้น การแข่งแย่งอำนาจมันก็ไร้ความหมาย ดังนั้นเซโนเนียกับอัลเทียจะมีความสัมพันธ์ที่ผ่อนคลายมากขึ้น การประชุมจะจัดขึ้นเดือนหน้านี่คะ แล้ววันนี้เลดี้มาด้วยเรื่องอะไรกัน ท่านเขาใช้โอกาสวันที่ฉันไปเยี่ยมไปข้ออ้างในการส่งจดหมายมาค่ะ จดหมายอะไรงั้นเหรอ
ถึงเลดี้เซโนเนีย หวังว่าเลดี้จะสบายดี ว่าที่เคยไปเยี่ยมครั้งก่อนนั้น ขุนนางคนอื่นน่ะก็เคยบ่นเรื่องนั้นให้ผมฟังเหมือนกัน
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตระกูลขุนนางเนี่ย
เพราะแบบนั้นจึงแทบไม่มีขุนนางคนไหนที่เข้ากับผมได้เลย หวังว่าท่านเนี่ยจะเข้าใจนะ
ดูเผินๆเนี่ยเหมือนจดหมายขอโทษธรรมดานะ อืม แต่แน่เลย ต้องมีคำสั่งบางอย่างแฝงอยู่แน่ๆ เห็นด้วยค่ะ เราควรจะหารือกันเรื่องนี้ซะแล้วแหละ <laughs> ไม่มีขุนนางคนไหนที่เข้ากับผมได้ อย่างนั้นเหรอ บารอนเคเนียอยู่ฝ่ายขุนนาง ส่วนมาคริสมาลันทิโนเป็นแกนนำฝ่ายราชวงศ์ ไวเคาบิลเรนดา ผู้อยู่ฝ่ายราชวงศ์ ส่วนดยุคพาลาดิออน เป็นผู้นำสำคัญของฝ่ายขุนนาง และคนที่เขาคุยด้วยในงานเต้นรำก็คือ อ่ะ สรุปก็คือ ทั้งฝ่ายขุนนางและฝ่ายราชวงศ์ต่างก็ไม่เป็นที่พอใจของเขาทั้งสิ้น เออเออ หมายความว่าให้ฆ่าพวกนั้นทั้งหมดเลย อย่างนั้นเหรอ เราควรจะตีความให้อยู่ในขอบเขตของเหตุผลมากกว่านั้นค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ ถ้างั้นก็แปลว่า จะโค่นขุนนางเดิม แล้วสร้างระบอบใหม่ขึ้นมาแทนสินะ ใช่ค่ะคงจะเป็นอย่างนั้นโอ้เข้าใจละ เฮ้ย ที่แท้เหตุผลที่ต้องการชื่อเสียงแห่งอัลเทีย และแต่งตั้งฉันเป็นดยุคก็เพราะเรื่องนี้เองสินะ ถ้ามีผู้ครองอำนาจแห่งฝั่งตะวันตกเข้าร่วมด้วยแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามแผนจริงๆสินะคะ งั้นเรามาหารือแผนต่อไปกันเลยจะดีกว่านะ
ในขณะเดียวกันที่หอคอยสีคราม หืม เขาพาลาทิโอ เขาเป็นคนปิดรอยแยกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าเจ้าหอคอย
ไหนเล่ามาให้ละเอียดหน่อยสิ
เอ้ย
แล้วชิ้นส่วนของปริศนาก็เริ่มปรากฏขึ้น วิ่งวุ่นและค่อยๆประกบเข้าหากัน เงอะ เออไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับนั่นน่ะเอ้ยก็แค่ติดคอนิดหน่อย <coughs> ไม่เป็นอะไรหรอก อืมแต่ว่ารสชาติดีเลยนะเนี่ย ขอบใจนะเออนี่น้ำครับ โอ้ยอยากจะกลับบ้านไวๆจังอะ ถึงเวลาที่จดหมายจากยูเทียจะมาถึงแล้วสิ อืม